สวัสดีครับทุกท่านสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสอนการเพิ่ม Negative Keywords นะครับ ซึ่งก็อย่างที่ผมบอกไปว่าจะเป็นคลิปที่ต่อเนื่องจากคลิปการติดตั้งแคมเปญโฆษณา Google Ads แบบ Search เนี่ยที่ผมบอกว่ามันทำเสร็จแล้วแหละคลิปที่แล้วอะเสร็จแล้วแต่ยังไม่ดีนะครับ ถ้าจะดีเนี่ยต้องทำทุกอย่างที่ผมจะพูดต่อไปเนี่ยรวมถึงในคลิปต่อๆไปที่ยังเหลืออีกด้วยเนี่ยให้สมบูรณ์แบบให้หมดเลยนะครับ แล้วก็พิเศษมากๆเลยนะ ผมอัดในช่วงที่ ChatGPT เนี่ยมันเริ่มเป็นที่นิยมแล้วมันก็ได้รับการพิสูจน์แล้วผมก็ลองใช้มาเยอะพอสมควรนะครับ ดังนั้นใน EP นี้เนี่ยก็จะให้ทิปเล็กๆ น้อยๆนะครับสำหรับคนที่อยากจะลองใช้ ChatGPT แล้วผมก็จะทำให้ดูด้วยว่ามันจะช่วยเราเนี่ยคิด Negative Keyword ได้ยังไงบ้างนะครับ แต่อย่างไรก็ตามผมจะใช้ ChatGPT ช่วยในการคิด Negative Keyword ในคลิปนี้ แต่ว่าในบทเรียนเนี่ยผมเคยให้ทุกท่านทำการบ้านในการที่ว่า brainstorm keyword idea นะครับออกมาเยอะๆนะครับ ซึ่งก็ให้คิดถึงสิ่งที่ลูกค้าเขาพิจารณาเวลาจะซื้อสินค้าเรานะครับ ก็คิดออกมาเยอะๆๆนะฮะนั่นหมายความว่าในสิ่งที่เราคิดออกมาเหล่านั้นน่ะเราก็ต้องเอามาใช้เป็น negative keyword ด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าคิดเสร็จแล้วก็เอาวางไว้อย่างนั้นนะก็ต้องเอามาใช้เป็น negative keyword ด้วยนะฮะแต่ว่าวันนี้เนี่ยก็จะลอง ใช้ตัว ChatGPT เนี่ยให้ดูอีกรอบหนึ่งด้วยนะครับ ทีนี้ผมจะขออนุญาตอธิบายสั้นๆก่อนนะครับว่า negative keyword คืออะไรและมีความสำคัญยังไงนะ มาทบทวนกันอีกทีนะครับ negative keyword เนี่ยภาษาไทยก็คือคำหลักเชิงลบนะครับ ซึ่งก็ความหมายง่ายๆ คือเป็นคำที่เราเนี่ยอยากจะระบุเข้าไป แล้วทำให้เวลาคนที่มาค้นหาในหน้า Google เนี่ยเมื่อไหร่ที่พิมพ์คำเนี้ยก็จะไม่เจอโฆษณาของเรานะครับ ยกตัวอย่างเช่น สมมุติว่า keyword ที่ผมซื้อในตัวอย่าง ที่ เราสร้างแคมเปญกันขึ้นมาเนี่ย ผมก็จะซื้อ keyword ว่าคอร์สหุ้น VI อบรมหุ้น VI สัมมนาหุ้น VI นะครับ ก็จะมีหลายคำใช่ไหมอันนี้แค่ตัวอย่างเบื้องต้นนะ อันนี้คือคำที่ ผมซื้อ keyword ที่ซื้อนะครับ ไม่ใช่ negative keyword นะอันนี้คือ keyword ที่ซื้อโอเคไหมนะครับ ทีนี้นั่นหมายความว่าเวลาที่คนเขาพิมพ์ตามเนี้ย พิมพ์คำนี้ปุ๊บ ก็จะมีโอกาสเจอโฆษณาผมนะครับ ทั้งนี้อยู่ที่ quality score กับ bidding ด้วยราคาประมูลใช่ไหมฮะ แล้วก็โฆษณาอนุมัติหรือเปล่านู่นนี่ แต่ว่าถ้าทุกอย่างเป็นไปอย่างที่ควรจะเป็นเนี่ย คนก็หาคำนี้เขาจะควรจะเจอผม นะครับ ทีเนี้ยสิ่งที่ผมจะทำเพิ่มก็คือผมก็จะใส่ negative keyword เข้าไปนะครับ ผมก็ใส่ negative keyword เข้าไป ทีเนี้ยผมควรจะใส่คำว่าอะไร ผมยกตัวอย่างเช่น ปกติแล้วอ่ะเวลาที่ผมอ่ะ ทำสัมมนาพวกนี้ผมจะรู้ดีว่า มันจะมีคนอีกกลุ่มหนึ่งที่เขาอะชอบเรียนฟรีนะครับเขาก็จะหาคอร์สฟรีหาเนื้อหาฟรีจริงๆไม่ใช่คำว่าเป็นคนกลุ่มหนึ่งหรอกอาจจะเป็นคนกลุ่มเดียวกับที่ อนาคตจะซื้อคอร์สก็ได้นะครับหรืออาจจะเป็นคนละกลุ่มก็ได้แต่ว่ามันจะมีพฤติกรรมนี้อยู่ว่าคนชอบหาคอร์สฟรีนะครับเพื่อแบบดู YouTube ฟรีดูอะไรฟรีอย่างเงี้ยทีเนี้ยอย่างที่ผมบอกไปว่าเวลาที่คน search ใน Google เนี่ย mentality หรือ วิธีคิดเขาอะมันจะต่างจากที่อื่นๆนะครับ Google จะเป็นที่ที่คนอะมีความเจาะจงว่าฉันจะหาเรื่องนี้ฉันอยากรู้เดี๋ยวนี้ฉันอยากรู้เรื่องนี้เดี๋ยวนี้นะครับฉันอยากหาสิ่งนี้เดี๋ยวนี้ดังนั้นเวลาเขาหาอะไร สิ่งที่เขาสนใจ แล้วมันมีสิ่งอื่นที่ไม่ตรงกับที่เขาหามานำเสนอเนี่ยแนวโน้มที่เขาจะสนใจมันจะต่ำมากแต่โอกาสที่เขาจะคลิกผิดแล้วเราเสียเงินฟรีแล้วสุดท้ายเขาไม่ซื้อเนี่ยมันจะมีพอสมควรนะครับดังนั้นนั่นหมายความว่าถ้าคนหาคอร์สฟรีเนี่ย เขามาเจอโฆษณาผมที่ขายคอร์ส 30,000 บาทเนี่ย เขามีแนวโน้มสูงมากที่สุดท้ายจะไม่มาเป็นลูกค้านะครับหรือไม่ก็อาจจะมีในอนาคตแหละที่เป็นลูกค้าแต่ว่ามันจะอีกพักใหญ่เลยนะครับ ซึ่งคำแนะนำผมก็คือพยายามกรองคนพวกนี้ออกไปก่อนในเบื้องต้นนะครับถ้าเกิดว่าในอนาคตอ่ะ คือคุณทำโฆษณา Google Ads แล้วคุณทำกำไรจากมันได้โอเคแล้วอ่ะคุณจะมาเปิดช่องให้อย่างในกรณีของผมเนี่ยก็คือแบบคนที่อาจจะไม่ใช่ลูกค้า ตั้งแต่แรกแล้วในอนาคตอาจจะมาเป็นลูกค้ากันได้เนี่ยอย่างกรณีหาคอร์สฟรีเนี่ย คุณก็อาจจะพิจารณาขยายเหมือน ลดข้อจำกัดตัวเองลงได้ให้เจอลูกค้าเพิ่มขึ้นนะครับแต่นั่นควรจะทำหลังจากที่คุณน่ะ เรียกว่ามีกำไรจากการทำ Google Ads ได้เห็นน้ำเห็นเนื้อแล้วคุณพอใจระดับหนึ่งแล้วเพราะว่า ผมก็เลยเหมือนนิยมว่าให้คุณเนี่ยเหมือนกับว่าทำทุกอย่างให้มันเหมาะสมที่สุดให้มัน perfect ที่สุดสำหรับการทำกำไรก่อนแล้วถ้าจุดเนี้ยมันยังทำไม่ได้อะคุณต้องหาทางทำให้ได้ก่อน แล้วพอทำได้แล้วเนี่ยคุณจะไป เหมือนทำให้มันผ่อนคลายลงเหมือนหรือว่าทำให้เจอลูกค้ากลุ่มกว้างขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็น step ถัดไปโอเคทีนี้ ผมก็จะใส่คำว่าฟรีเข้าไปนะผมก็ใส่คำว่าฟรีเข้าไปนะฮะ คือจริงๆแล้วผมควรจะใส่คำว่าคอร์ส ฟรีเข้าไปหรือผมควรจะใส่คำว่าฟรีเฉยๆนะครับ ผมควรจะใส่คอร์สฟรีหรือผมควรจะใส่คำว่าฟรีเฉยๆนะถ้าผมแนะนำก็คือจริงๆมันมีความ sensitive อยู่นะแต่เบื้องต้นน่ะผมคิดว่าควรจะใส่คำว่าฟรีเข้าไปในกรณีนี้นะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าผมใส่คำว่าคอร์สฟรีเข้าไปอะ เวลา negative keyword เนี่ย Google อ่ะเขาจะไม่ช่วยเรานะครับไม่ช่วยเราหมายความว่า สมมติว่าคนหาว่า อบรมฟรีนะครับอบรมฟรีอบรม V อบรมหุ้น VI ฟรีอะไรอย่างเงี้ย คือพูดง่ายๆว่าถ้าเขาไม่พิมพ์แบบเนี้ยเขาไม่พิมพ์ว่าคอร์สฟรีอ่ะ เขาไม่พิมพ์ว่ามีคำว่าคอร์สฟรีอยู่ในประโยคที่เขาพิมพ์อยู่ใน keyword ที่เขาพิมพ์เนี่ย มันก็จะไม่ negative ให้ ก็แปลว่าลูกค้าก็จะเจอโฆษณาเรานะครับ ดังนั้นน่ะ วิธีคิดคือเวลา negative keyword พยายาม negative ให้น้อยเข้าไว้ negative คำที่สำคัญจริงๆ อย่าไป negative โดยใช้คำฟุ่มเฟือยนะครับ ใช้คำที่สำคัญจริงๆ ในกรณีก็คือคำว่าฟรีนะฮะ นั่นหมายความว่าเขาจะพิมพ์ว่าอบรมหุ้น VI สัมมนาฟรีคอร์สฟรี เรียนฟรี ของฟรีอะไรก็ตามอ่ะ จะไม่เจอเราเลยใช่ไหมฮะ นั่นเป็นสิ่งที่เราต้องการก็คือคนที่หาของฟรี เรายังไม่อยากให้มาเจอโฆษณาเรานะครับ ทีนี้เรามาสู่วิธีการกันนะครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ยผมแนะนำว่าให้ทุกท่านเนี่ยกดที่ all campaign ตรงนี้ก่อนนะฮะถ้าเผื่อว่าคุณหลงทางไม่รู้ว่าตัวเองอยู่ไส้ในตรงไหนใน Google Ads นะก็กด all campaign นี้ก่อน แล้วก็กดที่ campaign ตรงนี้นะ ที่ฝั่งซ้ายนี้ด้วย เราจะได้มาอยู่ที่จุดเริ่มต้นก็คือหน้าข้างนอกสุดนะครับเนี่ยเป็นรูปบ้านเนี่ยมาอยู่ที่หน้าประตูทางเข้าบ้านนะครับ จะได้มาจุดเริ่มเดียวกัน เสร็จปุ๊บนะครับ เวลาจะเพิ่ม negative keyword เนี่ยเราก็ต้องถามตัวเองก่อนเลยว่า 1. เราจะเพิ่ม negative keyword ในแคมเปญไหนนะครับ ซึ่งในที่นี้ผมจะเพิ่มในแคมเปญที่ 1 นี้ก็คือที่เราเพิ่งสร้างตะกี้ใช่ไหมเราก็คลิกเข้าไปในแคมเปญนี้เลยครับ คลิกปาบเข้าไป ตอนนี้ดูข้างบนเนี่ยเราก็อยู่ในแคมเปญนี้ละ นะครับ มันก็ถามว่า มันมี ad group ตามนี้นะ เราก็ต้องถามตัวเองว่าเราจะไปเพิ่มใน ad group นี้ หรือว่าเราจะเพิ่มทั้งแคมเปญไปเลยนะครับ negative keyword ที่ว่าเนี่ย คือมันสามารถทำได้ทั้งคู่นะ คือเพิ่มใน ad group หรือเพิ่มทั้งแคมเปญไปเลยก็ได้นะครับ ซึ่งในที่นี้ผมจะใช้วิธีเพิ่มทั้งแคมเปญไปเลยก็แล้วกันนะครับ เพราะว่าทั้งแคมเปญอ่ะ ส่วนใหญ่แล้วเวลาผมทำให้ลูกค้านะ ก็จะใช้ keyword โทษ negative keyword ชุดเดียวกันหมดแหละนะครับ เผลอๆคนละแคมเปญก็ใช้อันเดียวกันด้วย แต่ไม่เสมอไปนะ แต่ส่วนใหญ่เป็นอย่างนั้นนะครับ ก็ดังนั้นถ้าเราจะเพิ่มที่แคมเปญเลเวลเลยเนี่ย ตอนนี้เราอยู่ที่แคมเปญเลเวลนะ เพราะว่าเรายังไม่ได้เข้าไปใน ad group ไหนใช่ไหมนะเราก็กดที่ keyword ตรงนี้นะครับ แล้วเราก็กด negative keyword ตรงนี้นะฮะ แล้วเราก็ กดบวกครับ แล้วทีเนี้ยมันจะมีให้ 2 อันนะฮะ ก็คือให้เพิ่ม negative keyword หรือว่าสร้าง list ใหม่ 2 คือใช้ list เก่านะครับ ซึ่งไอ้ list เก่าคืออะไรนะ list เก่าก็คือ list ของ negative keyword ที่แบบเหมือนกับรวบรวม negative keyword ที่ ใช้ประจำอะรวบรวมไว้ใน list เดียว อารมณ์เหมือนรวบรวมไว้ในอัลบั้มเดียวนะครับ แล้วไอ้ list ที่ว่าเนี้ยเราก็เอาไป ใส่ในทุกๆแคมเปญหรือในบางแคมเปญที่เราอยากจะใช้ทั้งก้อนเนี้ยทั้งก้อน negative keyword เนี่ยสมมุติว่ามีแบบ 100 คำนะครับ เราจะอยากใช้100คำเนี่ยแทนที่เราจะต้องมานั่งใส่ใหม่100คำใช่ไหมเราก็ใส่ทั้ง list ไปเลยนะฮะ แล้วเช่นกันเวลาเราเพิ่มคำที่101เข้าไป มันก็จะมีผลกับทุก keyword ที่ทุกแคมเปญที่แบบ มันใช้ list นี้อยู่นะฮะดังนั้นเนี่ยเรามาเพิ่ม list ใหม่กันดูดีกว่านะ ผมก็ใส่คำว่า free เข้าไปนะครับ ผมจะลองใส่อีกคำหนึ่งให้ดูนะคำว่าเกมนะครับ ทำไมใส่คำว่าเกมเอาสั้นๆก็คือ เดี๋ยวนี้จริงๆเป็นมาตั้งนานแล้วมันชอบมีคำที่ เหมือนกับว่า เกี่ยวกับเกมอ่ะก็คือ เกมมันเกี่ยวกับทุกเรื่องไงเดี๋ยวนี้มันแบบมีทุกรูปแบบนะครับดังนั้นอ่ะ แทบจะทุกสินค้าหรือบริการนะสุดท้ายนะมันจะมีคนที่หาเกี่ยวกับเกมแล้วมาเจอ keyword เรานะครับแล้วก็คลิกโฆษณาเพราะว่าเป็นเด็กเล่นเป็นอะไรอย่างเงี้ยเขาก็คลิกไม่ดูตาม้าตาเรือนะครับแล้วก็อาจจะมีคำว่าข่าวนะครับที่มักจะมีการหาเยอะขึ้นมาบางช่วงได้และก็ มักจะไม่มาเป็นลูกค้าคนที่หาแบบเนี้ยนะครับแล้วก็บางครั้งถ้ามันมีกระแสเกี่ยวกับเรื่องที่เกี่ยวกับสินค้าบริการเราขึ้นมาสมมติมีข่าวหุ้นแบบโกงกันหรืออะไรกันอย่างเงี้ยนะครับทุจริตกันเสร็จปุ๊บมีข่าวขึ้นมาคนก็มา search นะครับถ้ามาเจอคอร์สผมแล้วมาคลิกซีซัวคลิกเงี้ยก็เปลืองเงินแย่เลยเพราะว่ามันเป็นข่าว peak ขึ้นมาแล้วมันเหมือนกับว่า traffic มันเยอะขึ้นมาช่วงนั้นนะครับ search volume มันเยอะขึ้นมาการค้นหามันเยอะขึ้นมาอะไรเงี้ยอ่ะวันนี้ผมใส่ไป3คำนะครับ แล้วก็กด save to new or existing list นะฮะ ทีนี้เราก็ตั้งชื่อเอาไว้นะครับตั้งชื่อไว้ว่า คอร์สหุ้น VI แล้วกันนะฮะอันนี้แล้วแต่คนจะตั้งนะครับ หรือจะ add เข้าไปใน list เก่าๆก็ได้อันนี้ผมตั้งขึ้นมาใหม่นะครับแล้วก็กด save มันก็จะกลายเป็น list ใหม่ขึ้นมาละถ้าเราคลิกเข้าไปนะฮะ มันก็ถ้าเราคลิกเข้าไปมันก็จะเป็น list ให้เราดูนะครับ ทีนี้ถ้ากด back ถอยมา มันก็จะเห็นอยู่ว่าเนี่ยมันใช้ list นี้อยู่ในแคมเปญโฆษณานี้นะครับหมายความว่าเราจะมีอีกกี่ ad group เนี่ย มันก็จะใช้ list เดิมนี่แหละมีผลทั้งแคมเปญเลยนะฮะ ทีนี้ผมจะมาให้รายละเอียดเพิ่มนิดนึงนะครับ อย่างตอนนี้เราเพิ่มเข้าเป็น list นี้แล้วใช่ไหมดังนั้นถ้าเราเวลาเราจะเพิ่ม negative keyword อีกอะ เราก็ต้องเข้าไปเพิ่มใน list นี้แล้วนะมันจะได้รวมอยู่ที่เดียวกันนะครับเราก็คลิกไอ้ชื่อ list นี้เข้าไปแล้วเราก็เข้าไปกดบวกเพิ่มได้นะครับ ทีนี้ มีข้อควรระวังนะครับ2ข้อใหญ่ๆที่อยากจะแนะนำก็คือ สมมุติว่า ผมจะ negative คำว่า สัมมนาฟรีซึ่งจริงๆไม่จำเป็นนะเพราะเรา negative คำว่าฟรีไปละแต่ว่าอันนี้จะยกตัวอย่างให้เห็นว่า สิ่งที่จะบอกคืออย่าเว้นวรรคแบบนี้นะครับการเว้นวรรคแบบเนี้ย มันบางทีอ่ะ Google มันจะเข้าใจ อารมณ์เหมือนเป็นอย่างนี้นะครับ คือการเว้นวรรคอ่ะมันจะคิดว่าเป็น another word อ่ะเป็นคนละคำนะครับมันจะอารมณ์คล้ายๆกับ เราซื้อ2คำนี้เลยถ้าเราเว้นวรรคอย่างนี้ และถ้ามันซื้อ2คำนี้แปลว่าอะไรแปลว่าคน search เจอคำว่าสัมมนาเฉย ก็จะไม่เจอโฆษณาเรา ใช่ไหมครับสมมติคุณขาย บ้านเดี่ยว เชียงใหม่นะครับ สมมติคุณขายบ้านเดี่ยวเชียงใหม่ใช่ปะแล้วคุณจะ negative คำว่าแม่ฮ่องสอนนะครับ แล้วคุณมาเว้นวรรคอย่างนี้นะ มันจะคล้ายๆอย่างนี้ นะนั่นหมายความว่าคน search ว่าบ้านเดี่ยวเชียงใหม่ มันจะเจอบ้านเดี่ยวเป็น negative ละ ใช่ไหมมันก็จะไม่ขึ้นโฆษณาละ ดังนั้นอย่าเว้นวรรคนะครับ ดังนั้นผมถึงบอกว่าพยายาม negative keyword ให้มันอย่าฟุ่มเฟือยให้มันสั้นที่สุดนะ ก็เป็นคำว่าแม่ฮ่องสอนไปนะครับ แล้วก็ save ไปนะครับ มันก็เพิ่มเข้าไปใน list อีกอันหนึ่งแบบนี้นะครับ ตัวอย่างนะ ทีนี้อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่อง match type นะครับ negative keyword ก็มี match type เหมือนกัน ซึ่งมันจะทำงานตรงข้ามกับ ฝั่งของเวลาเราไปซื้อ keyword เพื่อจะขึ้นโฆษณานะครับ ซึ่ง มันจะทำงานตรงข้ามหมายความว่าสมมุติเราเลือกเป็น exact นะครับ สมมุติเราเปลี่ยนคำว่า สมมติเปลี่ยนคำว่า free เป็น exact นะครับ นั่นหมายความว่า มันจะ negative มันจะไม่เจอโฆษณาเราก็ต่อเมื่อเขาต้องพิมพ์แบบนี้เป๊ะๆ ก็คือต้องพิมพ์ฟรีเฉยๆ แต่ว่าถ้าคน search ว่าคอร์สหุ้นฟรีคอร์สฟรีอย่างเงี้ย ก็ไม่ negative นะ ก็มีโอกาสเจอเรา ถ้าเกิดว่ามันไปตรงกับ keyword ที่เราซื้อนะฮะ อันนี้คือ exact ส่วน phrase ก็ทำหน้าที่คล้ายๆกัน ก็คือว่าถ้าเกิด จริงๆมันจะมีผลกับอีเวนต์วรรคมากกว่า สมมติแบบเหมือนเมื่อกี้สัมมนาฟรีเนี่ย ก็คือต้องมีวลีตามนี้อยู่นะครับ ต้องเรียงกันไปอย่างเงี้ย ต้องมาเป็นแพ็คอย่างเงี้ยสัมมนาฟรี ต้องเรียงกันไปอย่างเงี้ย มันถึงจะ negative ให้ ถ้าเกิดแบบ ฟรีสัมมนาอย่างเงี้ยก็จะไม่ negative นะครับ อันนี้คือเรื่อง match type ซึ่งถามว่าผม recommend แบบไหน ผม recommend ว่าไอ้เรื่อง match type เนี่ยสำหรับ คนที่เป็นมือใหม่อ่ะอาจจะสับสนได้นะครับ ถ้าคุณไปใช้วิธีพิสดารมาก ผมแนะนำว่าให้คุณ พยายาม negative แบบ broad เลยแล้วใส่สั้นๆเอาไว้นะครับ ใส่สั้นๆเอาไว้ ใส่คำเท่าที่จำเป็น นะฮะ นิดนึงเวลาคุณ ไปที่หน้า keyword นะครับ สมมุติว่าเราเลือกอยู่ใน ad group บาง ad group แล้วเรามี keyword เนี้ยถ้าเราเอาเมาส์ชี้นะครับ ถ้าเราเอาเมาส์ชี้status ตรงเนี้ย ถ้าเกิดว่า keyword ที่เราซื้ออ่ะมันถูก negative keyword block อยู่อ่ะ นึกออกไหมสมมุติว่าเราดันเป็น negative คำว่า vi ขึ้นมานะครับ เราใส่ผิดเราเป็น negative คำว่า vi แล้วเรากดดู status ตรงเนี้ย มันจะขึ้นว่าไอ้คำเนี้ยมันถูก negative keyword ขวางไม่ให้ขึ้นโฆษณาอยู่นะครับ อันนี้มันสามารถเช็คได้ด้วย นะ แล้วก็ เรื่อง negative keyword เนี่ย ก็ประมาณนี้พยายามใส่สั้นๆเข้าไว้นะครับ ทีนี้เมื่อกี้มีพูดค้างนิดนึงว่า เราจะใช้ exact มีกรณีไหนบ้างไหม นะครับ มีกรณีไหนบ้างไหม ก็จะมีกรณีที่ว่าเหมือนกับว่าแบบ คุณอยากซื้อคำแบบ broad กว้างๆ อย่างเช่น ผมอาจจะอยากซื้อคำว่า อบรมหุ้น ซึ่งมันค่อนข้างกว้างใช่ป่ะอบรมหุ้น แต่ผมอาจจะมีเหตุผลบางอย่าง ให้ไม่อยากให้คนพิมพ์แค่อบรมหุ้นเฉยๆแล้วเจอผมอะเพราะมันสั้นเกินไป แต่อยากได้ไอเดียที่มันยาวกว่านั้นน่ะนึกออกปะ เราก็ใส่เป็น exact ที่ negative keyword คำว่าอบรมหุ้น คนพิมพ์แค่อบรมหุ้นก็จะไม่เจอ ad เรา แต่ถ้าคนพิมพ์ยาวกว่านั้นก็จะเจอ ad เราได้นะฮะ ก็เป็นเทคนิคที่ มือใหม่ก็ไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นนะ พยายามจะไปทำอะไรให้มันซับซ้อนตั้งแต่เริ่มนะครับ เพราะว่า ไอเหมือนเราไปโฟกัสจุด detail มากจุดใหญ่เก็บไม่ครบอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วภาพเล็กไปเหมือน conflict กับภาพใหญ่นะครับ โอเคครับ แล้วถึงตอนนี้เราก็ได้เรียนรู้การเพิ่ม negative keyword แล้วก็รู้แล้วว่ามันคืออะไรไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรื่องของการใช้ ChatGPT เข้ามาช่วยเนี่ย เดี๋ยวผมตัดสินใจว่าเดี๋ยวผมยกออกไปอีกคลิปนึงดีกว่านะ คนที่เข้ามาเนี่ยจะได้เห็นว่ามันอีกหัวข้อหนึ่งจะได้มีโอกาสคลิกเข้ามาดูมากขึ้น เพราะเชื่อว่ามันน่าจะเป็นประโยชน์กับใครหลาย ๆ คนโดยเฉพาะมือใหม่ที่ยังไม่ค่อยมีไอเดียในการทำ Google Ads มากนักเนี่ย ChatGPT ก็จะช่วยได้ดีพอสมควรเลยนะครับ แต่คลิปเนี่ยผมจะปิดท้ายด้วยการตอกย้ำย้ำเตือนความสำคัญของการทำ negative keyword กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ย้ำตรงนี้ว่ามันสำคัญจริง ๆ มันสำคัญกับทุกสิ่งทุกอย่างในภาพรวมของการทำโฆษณา Google Ads ของคุณเลยนะครับ มันสำคัญยังไงบ้าง มันช่วยอะไรบ้างหนึ่งเนี่ย เมื่อเราใส่ negative keyword เข้าไปยิ่งเยอะเนี่ย ก็ยิ่งหมายความว่ามันยิ่งสกรีนคนที่ มีโอกาสเป็นลูกค้าเราต่ำหรือไม่มีเลย หรือไม่ตรงกับเรื่องที่เราขายเลยเนี่ย ออกไปให้ได้เยอะที่สุดใช่ไหมครับ นั่นหมายความว่ามันก็จะช่วยคุณ save ค่าใช้จ่ายได้ละ 2 คือพอคนที่ไม่ใช่ ออกไปแล้วก็มีแต่คนที่ใช่search เจอโฆษณาคุณมากขึ้นเนี่ย นั่นหมายความว่าอัตราการคลิกมันก็ต้องสูงขึ้นถูกไหมครับ พออัตราการคลิกหรือว่า CTR สูงขึ้นเนี่ย มันก็จะไปส่งผลให้ quality score ครับ หรือคะแนนคุณภาพโฆษณาดีขึ้น พอ quality score หรือคะแนนคุณภาพโฆษณาดีขึ้น มันก็จะไปส่งผลให้ค่าใช้จ่ายต่อ 1 คลิก ก็คือไอราคาเฉลี่ยต่อคลิกเนี่ยมันถูกลงและอันดับโฆษณาก็จะดีขึ้นด้วยนะครับ และพอคนที่เข้ามาในเว็บเราที่เราเสียเงินให้เนี่ยเป็นเฉพาะคนที่มี potential หรือมีโอกาสเป็นลูกค้ามากขึ้นเนี่ยมันก็จะส่งผลให้ conversion rate ของคุณดีขึ้นนะครับหรือว่าอัตราการปิดการขาย อัตราการติดต่อเนี่ยจากการคลิกเนี่ยดีขึ้นนะครับแล้วมันก็จะทำให้ยอดขายและกำไร ของคุณมากขึ้น แล้วก็ต้นทุนคือตัว cost เนี่ย ในการโฆษณาเนี่ยมันก็จะ effective ขึ้นนะครับ อันนี้คือสิ่งที่แบบได้ทั้งก้อนเลย ซึ่งมันจะค่อยๆแบบเป็น snowball effect ไปนะครับ คือทำเรื่องนึงเนี่ยมันส่งผลต่อเนื่องกันไปนะครับ ทีนี้ อันนี้เป็นถึงเรื่อง cost effective นะครับ แต่ไม่จบแค่นั้นครับ คุณลองนึกดูว่า ถ้าเกิดว่าคนที่เข้าเว็บคุณมา มันมีคนใช่บ้างไม่ใช่บ้างใช่บ้างไม่ใช่บ้าง ตรงเรื่องแล้วบ้างเป็นเรื่องอื่นบ้าง เสร็จปุ๊บเนี่ยคุณเซตโฆษณา remarketing ตามหลอกหลอนนะครับ หมายความว่าเงินที่เราต้องจ่ายกับการไปตามหลอกหลอนน่ะเราก็ต้องไปแบ่งแทนที่จะ 100%ไปถึงคนที่ใช่ใช่ปะก็ต้องแบ่งไปกับคนที่ไม่ใช่ด้วยนะครับ เราก็ต้องไปเปลืองเงินกับ remarketing อีก ซึ่งการทำ negative keyword เราก็จะไป ทำให้ cost efficiency หรือว่าประสิทธิภาพของเงินที่เราลงทุนน่ะ ในฝั่ง remarketing อ่ะมันดีขึ้นด้วยนะครับ พอฝั่ง remarketing ดีขึ้นดีขึ้นแล้วเนี่ย ถ้าใครทำโฆษณา Facebook หรือว่า TikTok อยู่ก็ตามทีนะ คุณก็จะไป retarget ใน channel เหล่านั้นนะ ได้มีประสิทธิภาพขึ้นเช่นเดียวกันนะครับ และยิ่งไปกว่านั้นพอคุณไปทำ look alike นะครับทั้ง TikTok ทั้ง Facebook เนี่ยคือเอาคนที่คล้ายกับคนที่เคยเข้าเว็บเราเนี่ย มันก็จะได้คนที่เข้มข้นขึ้นตรงกลุ่มขึ้นนะครับ มันก็จะไปหาคนที่ตรงได้มากกว่าใช่ไหมครับ แล้วพอคนที่ตรงได้มากกว่านั้นเข้ามาในเว็บคุณอีก มันก็จะเป็นคนที่ตรงและก็มาถูก retarget โดยทุก channel ทั้ง Google TikTok Facebook เนี่ยวนเป็น loop เห็นไหมเสร็จปุ๊บพอคนที่ใช่เข้ามา เขาก็จะถูกเอากลุ่มนี้ไปทำ lookalike ที่มันตรงขึ้นอีกนะครับ จะเห็นว่าเหมือนแบบ butterfly effect อะแบบเด็ดดอกไม้ดอกเดียวสะเทือนถึงดวงดาวเลยนะครับ คือการใส่ใจเพิ่ม negative keyword เนี่ยมันทำให้ เห็นประสิทธิภาพที่ดีขึ้นในทุกๆด้านนะครับ ทีนี้ก็ย้ำกันอีกครั้งว่ามันคือความสำคัญนะครับ ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่ผมอยากให้ทุกท่านใส่ใจก็คือว่า หลังจากเราทำโฆษณาไปสักพักใหญ่แล้วเนี่ยไม่ต้องพักใหญ่หรอกทำไปแล้วเนี่ยเราต้อง หมั่น มาตรวจสอบ negative keyword มาทำการบ้านเรื่อง negative keyword อย่างสม่ำเสมอนะครับ ช่วงแรกๆเนี่ยอาจจะเข้ามาดูวันละครั้งว่ามาดู search term report นะ เดี๋ยวไปดูเรื่องบทเรียนการวัดผลกันอีกทีหนึ่งเพื่อลงลึกนะครับ มาดูว่าไอ้ search term report เนี่ยมันมีคำที่ไม่ใช่เรื่องเราอะคลิกเข้ามาโดนเราหรือมาเจอโฆษณาเราเนี่ยคำไหนบ้างแล้วเราก็ใส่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 เข้าไปใน negative keyword นะครับ เช่นเดียวกันถ้าเกิดว่าเราทำกันไปนานขึ้นนะครับ สัปดาห์หนึ่งเดือนหนึ่งปีหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเราก็อาจจะ เข้ามาเช็คอยู่แหละ แต่ความถี่อาจจะแบบน้อยลง อาจจะแทนที่จะทุกวันอาจจะเป็นแบบทุกสัปดาห์นะครับ แล้วก็จากทุกสัปดาห์เนี่ยก็อาจจะขยับเป็นทุกเดือน เพราะว่าเวลาคุณทำไปเยอะๆแล้วเนี่ยมันจะเริ่มแบบไม่ค่อยมีคำที่ไม่เกี่ยวเข้ามาเจอคุณมากนั่นแหละก็อาจจะไม่ต้องเอาเวลามาเช็คบ่อยนักนะครับ ก็แต่ยังต้องทำอยู่ แต่ก็เซตความถี่ให้มันห่างหน่อยนะครับ แบบเดือนละครั้งอะไรเงี้ย2 เดือน เดือนละ2ครั้ง2สัปดาห์ครั้งอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็เป็นสิ่งที่แนะนำนะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามมาจนจบนะครับสำหรับการเพิ่ม Negative Keyword แต่ว่าเรื่องของการเซตแคมเปญยังมีต่อนะครับ เดี๋ยวรอดูต่อกันได้ สวัสดีครับ